โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนด้วยละกันครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ปั๋งแหวงนั่นเองนั้นเพื่อนนะ อ่ะก็มาเจอกันสักทีนั้นเพื่อนนะสำหรับรอบดึกของเรานั้นเพื่อนนะก็ได้รับปากเพื่อนๆไว้เพราะว่าเพื่อนก็มีเพื่อนขอกันมาอยากเห็นผมเล่นรอบดึกอีกสักรอบหนึ่งนะรับปากมา 2-3 วันแล้วเพื่อนขออภัยด้วยละกันเนาะวันนี้ก็มีเวลาได้จัดให้ละกันนะเพื่อนนะ แต่เมื่อเช้าก็ลองไปแล้วแหละรอบหนึ่งเกมนี้เดี๋ยวผมจะมาลองอีกสักนิดนึงนะเพื่อนนะถ้าไม่ติดเดี๋ยวผมไปเกมที่เพื่อนได้ขอกันเข้ามาเนาะ ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าช่วงเช้าไม่เข้าช่วงเย็นมันจะติดให้หรือเปล่านั้นเพื่อนนะ เปิดหรือปิดเนี่ยเปิดเทอร์โบก่อนแล้วกันเอาสัก bet เท่าไรดีอ่ะสัก400แล้วกันนั้นเพื่อนนะ400สัก30หมุน นะลองดูก่อนแล้วกัน ไม่เข้าก็ไปเกมอื่นเลยนะเพื่อนนะ อ่ะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนั่นเพื่อนนะไม่ได้มีเจตนาชักชวนให้เพื่อนได้เล่นการพนันครับผมรับชมเพื่อความสนุกสนานรับชมเพื่อความบันเทิงและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันครับผมหรือว่าชอบเกมอะไรก็คอมเมนต์ทักทายขอเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันนั้นเพื่อนนะ ขอฝากด้วยแล้วกันครับผม อ่ะมาลองดูรอบนี้ผมเล่นที่เวลา 4:25 น.ครับผมนานเพื่อนนะเมื่อเช้าเราก็2เกมรวดนะแต่เมื่อเช้าผมเล่นเกมนี้ผมเล่นเกมนี้แล้วแหละรอบหนึ่งแต่ไม่ติดนะเพื่อนนะเขาไปติดในเกมอนูบิสเพื่อนโอ้ยแล้ว อยากจะโม้อ่ะเพื่อนก็น่าจะรับชมมันมาแล้วแหละนั้นเพื่อนนะอุ้ยสวยเพื่อน โอ้ย ถ้าเบ็ดหนักเรียบร้อยเลยนะจบเลยนะเนี่ยเพื่อน โอ้ใช้ได้เลยเพื่อน อ่ะรับชมมันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าผมก็มีมาไม่เยอะผมก็ไม่กล้าใส่เยอะเนาะ ไม่รู้รอบเย็นเราจะหมาหรือเปล่านะ อ่ะ ตัวเชื่อมไม่น่าจะมีครับผม ไปลุยต่ออีก10หมุน เดี๋ยวถ้าไม่ติดผมจะไปเกม มีเกมอะไรที่เพื่อนได้ขอกันเข้ามา สาวนักกอล์ฟแล้วก็ยากุซ่าใช่ไหม ยากุซ่าแล้วเกมอะไรเกมหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะขอดู คอมเมนต์สักนิดนึงอ๋อไดโนเสาร์เพื่อนเดี๋ยวจัดให้แล้วกันเอาเกมอะไรดีอะ แต่เกมนี้มันก็ใช้ได้อยู่นั้นเพื่อนนะ พูดเป็นเล่นไปก็ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะอีก3หมุนครับผม อ่ะก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เพื่อนก็เมื่อกี้ก็เข้าไปประมาณสัก 6-7K ได้อยู่นะเพื่อนนะอ้าวเดี๋ยวไปลองเกมอื่นดูบ้างนะเพื่อนนะ จะได้จัดเกมที่เพื่อนได้ขอกันมาเมื่อวานนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวไปเกมอะไรดีอ่ะเดี๋ยวกูซ่าไหมไปเจอกันครับผม โอเคมาเจอกันเป็นเกมที่2แล้วกันนะเพื่อนนะต่อจากเกมกานิชาแล้วกันก็มาอยู่ในหน้าเกม ยากุซ่าครับผมแต่เกมนี้ผมไม่ค่อยจะติดให้ผมเลยจริงๆนะ จริงๆเดี๋ยวเบื้องต้นผม ไม่ค่อยอยากเล่นเป็นหนักเท่าไหร่อ่ะสัก400เหมือนเดิมเหมือนเมื่อสักครู่แล้วกันเนาะ30หมุนนะเพื่อนนะถ้า30หมุนไม่ติดก็ไปเกมอื่นเอาประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะจะได้ไป จะได้ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ จัดเกมที่เพื่อนได้ขอกันมาก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันจะได้ ครบทุกเกมเนาะเพื่อนเนาะเพื่อนจะได้รับชมกันทุกคนนั้นเพื่อนนะ ลองดูกันแต่ถ้าเกมนี้ติดก็คือพอเลยครับผม นั้นเพื่อนนะ มาลองลุ้นดูแล้วกัน น้อยครั้งที่ผมจะรอดในเกมนี้นะเพื่อนนะจริงๆ ให้แค่30หมุนพอ คูณมา บึ้มไปตัวเชื่อมมีเปล่า โอ้ยไม่เข้าครับผม อุ้ยคูณอย่างเยอะ ตัวแตกไม่มีอ่ะ ฮะคอมโบต่อให้หน่อยเอายังได้อยู่เพื่อน บึ้มไปเป็นวายได้เปล่า อ๋อไม่ติดครับผม ไปเลยต่ออีก10หมุนสุดท้าย ให้เกมละ30หมุนพอนะเพื่อนนะ เราจะได้รันไปเกมอื่นโอ้ยเกือบเข้า scatter เพื่อน เดี๋ยวจบเนี้ยเราไปต่อไดโนเสาร์กันต่อเลยนะเพื่อนนะ ขอไปเร็วๆนิดนึงแล้วกันนะเพื่อนเนาะ ไม่ติดเลยเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเกม ต่อไปก็คือเกมไดโนเสาร์ไปเจอกันครับผม โอเคมาเจอกันเป็นเกมที่3แล้วกันนั้นเพื่อนนั้นอยู่ในหน้าเกม Jurassic Kingdom หรือว่าเกม ไดโนเสาร์นั่นแหละเพื่อนเกมนี้ผมก็เคยเล่นอยู่ นั้นเพื่อนนะก็มีโอกาสถือว่ามีโอกาสอยู่แหละเพื่อนเกมนี้เหมือนกันเลยเพื่อน ไม่เข้า30หมุนก็ไปเกมอื่นนะเพื่อนนะผมจะไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ แต่ถ้ามันติดก็คือพอเลย ไม่ติดเดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ ว่าเราจะเหลือพอได้ไปเกมอื่นหรือเปล่า เอายังไง วายมาอีกแล้วสวย รอบนี้ไม่ขอมากนะเพื่อนนะขอขึ้นไปสัก 50K ก็พออ่ะ ลองดูซิมันจะไป เป็นไปได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ อ่ะผ่านไปแล้วครึ่งทางครับผม30หมุนของเรา ดูทรงแล้วน่าจะได้ไปเกมอื่นแล้วแหละ เดี๋ยวชอบเกมอะไรก็อย่าลืมขอกันเข้ามานะเพื่อนนะรอบหน้าผมจะให้ รอบละ50หมุนแล้วกันนะเพื่อนนะรอบนี้อาจจะเร็วนิดนึงเพราะว่ามันให้30หมุนเองเนาะผมก็เริ่มต้นที่30หมุนแต่มันจะไม่เท่ากัน นะเพื่อนนะแต่ถ้ารอบหน้าเพื่อนๆขอกันมาผมใช้รอบละ50หมุนเดี๋ยวจะลองซื้อดูเพื่อนเลยบอกรายละเอียดมาด้วยแล้วกันอยากเห็นผมเล่นแบบไหนนะเพื่อนนะบอกรายละเอียดมา เนาะ อ่ะไปเจอกันเกมที่4แล้วกันนะเพื่อนนะไปเจอกันครับผม อ่ะโอเคมาเจอกันเป็นเกมที่4แล้วกันนะเพื่อนนะอยู่ในหน้าเกมกิเรนแล้วกันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวสาวก๊อฟเดี๋ยวผมจัดให้ทีหลังแล้วกันเนาะ เกมนี้ก็เพื่อนๆขอกันเข้ามานั่นแหละ400เหมือนกัน ไป30หมุนเช่นเคยลุยต่อครับผม มา อ่ะมาลองลุ้นดูครับผมในเกมกิเลนของเรา ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะเพื่อนนะ อ่ะติด Y ไปก่อนแล้วกัน คอมโบ Y ต่อเนื่องติด A แน่ๆเพื่อน สวยลาก10ไปด้วยเพื่อนเข้าฟรีเหอะ เข้าฟรีเหอะโอ้ยตัวเดียวเพื่อนนิดเดียวเนาะ เกือบเข้าฟรีไปนะเพื่อนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันรอบดึกนะเพื่อนนะ ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะเพื่อนนะ นี่ก็มาเกมที่4แล้วนะเพื่อน อุ้ยคอมโบ รอบก่อนก็ถือว่า อุ้ยเข้าหนักอยู่นะเพื่อนนะเกมเนี้ย อ่ะ15หมุนสุดท้ายผมไม่เข้าก็ไปเกมอื่นเหมือนเดิม 6 รอบหมุนสุดท้ายครับผมเพื่อน ดูทรงแล้วจะเป็นตารอดหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อน ไม่อยากไปเกมอื่นอ่ะผมจะ ใส่เบ็ดพันแล้วกดเองแล้วกันนะเพื่อนนะลองโอ้ยขออภัยเพื่อน ใส่พันลองกดเองดูซิไม่ติดหรือเปล่า ไม่ติดก็พอแล้วนะเพื่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน บอก4เกมไม่ติดสักเกมเลยนั้นเพื่อน เป็นตัววายครับผมติดมา เอา ยังไงเป็นวายต่อ ได้เปล่าเอาติดไปเอา กดเองจะรอดหรือเปล่านะเพื่อน ใจจริงอยากใส่เบ็ดสุดที่ 2,000 นะแต่ ดูทรงแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเพื่อนแล้วลองดูแล้วกัน เอา เนี่ยใส่ 2,000 เรียบร้อยเลยเพื่อนนะผมจะใส่ 2,000 แล้วนะเพื่อนนะ เมื่อคอมโบสุดเนี่ยรอดูนะผมใส่ 2,000 แล้ว มันจะไม่มาอย่างนี้ <laughs> ผมคิดว่านะ อ่ะลองดูแล้วกันครับผม อาจจะเข้าก็ได้เนาะ อ่ะไปกันต่อเพื่อน ขอเข้าฟรีเกมสักรอบนึงเนาะ โอ้ยดอกนี้ใช้ได้ครับผม คอมโบไม่ติดลุยต่อแล้วกัน อุ้ยเกือบเข้าฟรีเกมนิดเดียวตัวเดียวโอ้โห เมื่อกี้ก็ไม่มาให้ครบเนาะเพื่อน อ่ะติดไฟไปเพื่อน เอาสวยขอให้ได้ scatter 2ตัว โอ้ยไม่ติดแล้วเพื่อนไปลุยต่อแล้วกัน มีโอกาสอยู่นะเมื่อกี้ มันไม่เข้าเนาะ ดูทรงแล้วน่าจะยากกันเพื่อน ดีนะเราไม่ได้เอาเข้ามาเยอะเพื่อนนะเรียบร้อยหมดน่าจะ เยอะเลยแหละเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าโดนรอบนี้ไปเราก็ยัง ถือว่าผลของเราวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่รอบเช้าของเรานั้นเพื่อนนะ อาจจะมาโดนรอบนี้4เกมรวด ไม่เป็นไรถือว่าได้ลองเกมที่ไม่ได้ขอกันเข้ามานั้นเพื่อนนะก็เปิดรอบดึกให้เพื่อนแล้วกันนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเจอกัน ไม่ติดแล้ว อ่ะ200ก็200อ่ะ เอาเป็นว่าพอแล้วกันนั้นเพื่อนนะไม่ไปละไม่เติมแล้วกันนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันรอบนี้ก็ถือว่ามาลองนึกว่าจะรอดนั้นเพื่อนนะก็สุดท้ายก็โดนไปครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัวรอบเช้าแล้วกันเนาะ ไปเจอกันเพื่อนรอบนี้ขอลาแล้วกันบ๊ายบาย